ป่วยมะเร็งช่วงทำคีโมสามารถทานส้มตำได้ไหมนะคะ ส้มตำไม่ได้เป็นข้อห้ามนะคะสำหรับผู้ป่วยมะเร็ง แต่ในช่วงที่เราทำคีโมหรือเคมีบำบัดนะคะ ภูมิคุ้มกันเราจะตกดังนั้นเสี่ยงต่อการติดเชื้อ เราอาจจะต้องระวังนะคะ เพราะว่าส้มตำนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดจะเป็นของสดเป็นผักผลไม้สดนะคะ แล้วก็บางส่วนก็จะเป็นของหมักดองรวมถึงเครื่องปรุงรสต่างๆด้วยนะคะ ซึ่งเราก็จะต้องควรระวังนะคะดูแลเรื่องความสะอาดนะคะ ให้ดีที่สุดเลยนะคะ ปูดองเนี่ยงดเว้นไปก่อนเลยนะคะปลาร้าทานได้ไหมจริงๆปลาร้าไม่ได้เป็นข้อห้ามนะคะทำให้สุกนะคะ สะอาดก็สามารถทานได้ แต่มันก็มีความเสี่ยงสำหรับคนที่เป็นมะเร็งแล้วก็ทำคีโมอยู่นะคะปลาร้าอาจจะงดเว้นไปก่อน กุ้งแห้งนะคะ อันนี้งดเว้นไปก่อนเลยนะคะ ถั่วลิสงคั่วที่ใส่ในส้มตำอะค่ะ ถ้าเราไปซื้อตลาดมานะคะ มันอาจจะเก็บไว้นานนะคะ จะเกิดเชื้อรา เชื้อราเหล่านี้ค่ะ เมื่อเข้าไปในร่างกายเราแล้วก็เกิดสารอัลฟาทอกซินขึ้นมาในตับ เกิดเป็นอาการตับอักเสบได้ แล้วก็ทำให้เกิดอาการท้องร่วงท้องเสียได้นะคะ ดังนั้นอาจจะทานส้มตำที่เป็นส้มตำแบบรสอ่อนได้นะคะ ใส่พริกได้ไหมพริกใส่ได้พอแต่งรสนะคะ เพราะว่าช่วงที่เราทำคีโมค่ะ ร่างกายของเราหรือระบบทางเดินอาหารเราค่อนข้างจะบอบบางระคายเคืองง่าย การทานอาหารรสจัดหรือเผ็ดจัด ก็อาจจะทำให้เกิดอาการแผลในกระเพาะหรือว่าท้องเสียท้องร่วงได้นะคะ ชูรสนี่เว้นไปเลยนะคะ ส่วนน้ำปลาก็ใส่ได้นะคะ น้ำตาลใส่ได้นะคะ ใส่ให้แต่งให้พอมีรสมีชาตินะคะ ให้เราทานอาหารได้แล้วก็เจริญอาหารได้นะคะ มะนาวใส่ได้นะคะ ดังนั้นส้มตำทานได้แต่เราต้องดูองค์ประกอบหรือวัตถุดิบที่เรามาทำเป็นส้มตำว่ามันโอเคไหมนะคะ มันสะอาดไหม แล้วก็มันดีต่อสุขภาพไหม อันไหนเลี่ยงได้ก็เลี่ยง อันไหนไม่ควรทานก็ไม่ควรทานนะคะ อาจจะต้องยอมทานรสจืดหรือรสอ่อนในช่วงที่เราต้องทำคีโมนะคะ เพื่อดูแลร่างกายของเราก่อนเนาะ ดังนั้นส้มตำทานได้นะคะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับกระบวนการในการทำรวมถึงวัตถุดิบที่มาทำด้วยเช่นเดียวกันนะคะ